เป็นปีก ปีกไก่อย่างนี้นะอุ้ยน่ากินมากนะคะ เป็นข้อนะทุกคนหืมน่ากินมาก นี่ ถูกใจ ถูกใจเรา นี่ ดูซะก่อน โอ้แล้วก็มีไก่นะคะ มีมะระ ทุกคน โอ้ บุฟเฟ่ที่ตักมานะคะ ตักเพิ่มได้อีกนะคะ
ทุกคนคะซันจะบอกว่ามะระอร่อยมากนะคะ ชอบมะระมากนะคะมะระอร่อยมาก ใครที่แบบ ชอบมะระอะไรอย่างเงี้ย อร่อยนะคะ นี่ นี่ค่ะทุกคน
ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคนซันเลิฟนะคะซันเลิฟ Official นะคะทุกคนคะ ตอนนี้นะคะซันอยู่หน้าร้านก๋วยเตี๋ยวนะคะ ไก่ตุ๋นยาจีนนะคะ ที่ห้วยกรดนะคะอำเภอสรรคบุรีจังหวัดชัยนาทนะทุกคน ซึ่งร้านจะอยู่ติดกับถนนแบบนี้เลยนะคะ นี่ เดี๋ยวเข้าไปข้างในกันจ้ะ เรื่องลือนะคะ เรื่องลือต้องมานะทุกคนไปค่ะ มีที่แบบนั่งห้อยขาแบบนี้นะคะ แล้วก็จะเห็นวิว ติดริมถนนแบบนี้เลยนะคะ บรรยากาศดีมากนะคะทุกคน นี่ เชื่อว่าทุกคนชอบ feel นี้แน่นอน อันนี้ก็คือได้มาแล้วคือตักเพิ่มได้อีกเป็นทั้งไก่ ทุกคนจะมีเลือดนะจ๊ะ นี่มีเลือด เป็นปีก ปีกไก่อย่างนี้นะอุ้ยน่ากินมากนะคะ และอันนี้เป็นข้อนะทุกคนหืมน่ากินมาก นี่ ถูกใจ ถูกใจเรา นี่ได้มาแล้วนะคะ ชามใหญ่มากนะคะ และที่สำคัญคือน่ากินมากมากมากนะคะ สมคำล่ำลือนะคะทุกคน นี่ดูซะก่อน โอ้แล้วก็มีไก่นะคะ มีมะระ ทุกคน โอ้ น่ากินเวอร์ ชามใหญ่มากๆนะทุกคน ชามใหญ่มากนะคะ คุ้มค่านะคะ แล้วก็อันนี้เป็น บุฟเฟ่ที่ตักมานะคะ ตักเพิ่มได้อีกนะคะแต่ถ้ากลับบ้านเป็นอย่างนี้
นี่ โอ้
มีเซตให้
โห
นี่ค่ะ ก็คือห้าสิบบาท
ใช่ค่ะ
อ๋อโอเค ก็คือได้อย่างนี้เลย
ใช่ค่ะ
เหมือนกันคุ้มและใหญ่มาก
นี่ค่ะ อืมมะระค่ะ อืม ไม่ขม อร่อย เข้ากัน กินไก่ อืม อร่อย ไก่ตุ๋นแบบ ละลายไปเลยอ่ะ อร่อย นี่ค่ะทุกคน ทุกคนคะซันจะบอกว่ามะระอร่อยมากนะคะ ชอบมะระมากนะคะมะระอร่อยมาก ใครที่แบบ ชอบมะระอะไรอย่างเงี้ย อร่อยนะคะ นี่ นี่เลย ค่ะทุกคนก็ฝากไว้ด้วยนะคะ ร้านบุฟเฟ่นะคะก๋วยเตี๋ยวไก่นะคะมะระนะคะ ชามละห้าสิบบาทเท่านั้นนะคะ คุ้มมากๆนะคะ แล้วก็บรรยากาศดีมากนะคะ ฝากไว้ด้วยนะคะ แล้วก็ฝากติดตามซันเลิฟด้วยนะคะแล้วนี้ขอบคุณนะคะ บ๊ายบายค่ะ